เจนจะพาทุกคนไปเข้าครัวไปทำกับแกล้มตอนเย็นกัน ไปทำกันเลย เจนเสนอเมนู หมูป่าคั่วสมุนไพร เราก็จะเอาข่าตะไคร้ ขมิ้น หอมแดง แล้วก็กระเทียมนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทุกอย่างลงไปตำตำให้ละเอียดเลยนะ แล้วเราก็เอาหมูป่านำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความอดทน เพราะเราจะคั่วหมู จนน้ำของหมูแห้งสนิท คั่วต่อไปคั่วจนหมูแห้งสนิทเลย